กำลังจะตั้งรัฐบาลนะต่อไปก็จะเป็นคิวของเสี่ยหนู บิ๊กป้อมและก็พลเอกประยุทธ์ แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลทำแม่นยำในยุทธศาสตร์ ยืนยันฟันธง ประเทศก็จะก้าวสู่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขและประเทศจะก้าวสู่แดนศิวิไลในรอบนี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของดวงเมืองฮะมีคน วิเคราะห์มีคนทำนายดวงเมืองนักวิเคราะห์โหราศาสตร์ทำลายดวงเมืองกันมากมายหมอผงหมอผีมาหมด นะฮะไปถามพยมพบงยมพบาลนู่นนะเดี๋ยวไปดูไปเชิงปรากฏการณ์กันหน่อยนะว่าคราวนี้หมอดูหมอผีเขาทำนายดวงเมืองว่าอย่างไร
ท่านสวครับวันนี้กรณีที่มีการเสนอเพื่อยื่นแก้ไขกฎหมาย 272 วันนี้สุดท้ายทางด้านของอาจารย์วันนอร์ก็สั่งเลื่อนการประชุมไปเนี่ยโดยส่วนตัวมองการประชุมในวันนี้กับกฎหมายมาตรานี้ยังไงบ้างครับท่านครับ
คือเท่าที่ฟังจากเสียงจากสสและสวส่วนใหญ่ เห็นว่าเรื่องนี้ควรจะพิจารณาหลังจากที่มีการโหวตนายกหรือมีรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะแน่นอนว่าในวาระแรกเนี่ยอาจจะโหวตได้ แต่วาระที่3เนี่ยที่จะโหวตให้เรื่องนี้มันสำเร็จเสร็จไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบ จากฝ่ายที่เป็นฝ่ายค้านและจากฝ่ายที่เป็นสวขณะนี้มันยังไม่รู้เลยว่าฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นองค์ประกอบในเรื่องนี้มันควรจะชัดเจนเสียก่อนเมื่อชัดเจนแล้วเรื่องนี้ก็เสนอมานะฮะเพราะนั้นไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไรเลย ประกอบกับที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราเห็นว่าเรื่องนี้ มันจะเร่งหรือไม่เร่งจะรีบทำหรือไม่รีบทำเนี่ยมันแทบจะมีผลเท่ากัน เพราะสวเนี่ยก็จะหมดวาระในเวลาอีก 8-9 เดือนเท่านั้นเอง
ครับ
ของคุณพิธาเนี่ยพูดตรงๆว่าน่าจะเป็นฉนวนของ ทุกอย่าง
แล้วดวงของคุณพิธาเขาล่ะคะ ตอนนี้เดียนว่ากราฟชีวิตเขาน่าจะพุ่ง เพราะเขาได้รับการสนับสนุนแรงเชียร์จากผู้คนเป็น10
ค่ะ
กว่าล้านอย่างเงี้ยทำไมคนเราคนรักตั้งเยอะ ดวงยังไม่ดีอีกเหรอเจ้าคะ
จริงๆมันไม่ใช่ของคุณพิธาไม่ได้อยู่ในเคสของคำว่าดวงนะหนูว่าน่าจะอยู่ในเคสของคำว่า อยู่ในกฎ หมู่
กฎหมู่ กฎหมู่
มันไม่ปกติอะค่ะมันไม่ได้เหมือนกับพื้นดวงเพราะพื้นดวงเนี่ยคือตอนนู้นหนูก็เคยพูดไว้ที่มีคนเอาคลิปมาลงที่บอกว่า คุณนาหน้าขาวน่ากิน อ่ะโอเคใช่หนึ่งดอกแต่คือหลังจากนั้นเนี่ยพอมานั่งดูตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าเคยพูดอะไรไว้และที่ท่านยมพูดอะไรไว้ก็คือแบบว่ามันมี part ต่อ มันไม่ได้จบแค่คุณพิธาคนเดียว มันมี part ต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคุณพิธาเนี่ยถึงแม้ว่าจะพุ่ง แล้วก็ได้รับคำว่าเป็นนายกนะคะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะที่ได้นายกใหม่ที่แบบเป็นวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ซึ่งจริงๆในประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ
เราก็ยังไม่ได้มีการยอมรับและประกาศอย่างเป็นทางการเรียนถามหน่อยสิคะถ้าเป็นอย่างนี้ดวงคุณพิธาก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกค่ะความแน่นอนยังไม่ได้เรียนต้องเรียนถามค่ะแล้วคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งล่ะคะจะมีวี่แววไหมคะถ้าเกิดคุณพิธามีอันเป็นไปอะค่ะ
ใช่ ก็จริงๆคุณเศรษฐาคือ เฉลยเลยนะคุณนาหน้าปรุของหนูนี่แหละ ที่เคยพูดมาตั้งนานนานแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่จะทราบว่าท่านลงตรงนี้ก่อนที่ท่านจะเปิดตัว
คุณนาหน้าปุ
ใช่ค่ะหนูใช้คำนี้มาซึ่งออกมาปุ๊บก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบค่อนข้างจะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วคุณนาหน้าขาวล่ะคะ
คุณนาหน้าขาวตอนนี้หน้ามอง <laughs> หน้ามองแล้ว
หน้าหมองอยู่ เอาเหรอเดี๋ยวคุยกันต่อ
นะ
สววันชัยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นหมอดูตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะก็ปรากฏว่าทำนายดวงเมือง 17 ตุลาคมเวลา 6:22 น.ราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีน เป็นวินาศกับดวงเมืองได้รัฐบาลใหม่ยุคศรีวิไลนะฮะแต่กว่าจะตั้งได้ เจอเรื่องวุ่นๆประมาณปลายสิงหาจะมีอำนาจเต็ม ประมาณปลายปีกันยายนปลายเดือนกันยายน นะครับวันชัยสอนสิริซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าราหูย้าย สลายขั้วอำนาจนะครับสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนดวงเมืองจะ กันบ้างดีกว่านะฮะตามโหราศาสตร์ ท่านว่าอังคาร 17 ตุลาคม 2566 เวลา 6:22 น.ราหูย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนเป็นวินาศกับดวงเมืองทำให้ดวงเมืองหลุดพ้นจากดาบพระเคราะห์ ทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ยุค ศิวิไลและดวงอาทิตย์อยู่ราศีกันเป็นอริกับดวงเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจที่คาดไม่ถึง ขณะนี้ราหูทับดวงเมืองอยู่ จึงทำให้สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง นักก็ว่าใช่นะครับอาจจะไม่ใช่ที่ว่าไม่ใช่อาจจะใช่นะ และเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงทั้งนั้น แม้แต่ก้าวไกลที่เห็นว่าแน่ๆนะครับยังไม่แน่ อาจารย์วันนอร์ที่คาดไม่ถึง นะฮะ ก็เป็นเรื่อง ลึกลับลวงพลางของอำนาจบุคคลนะครับสถานการณ์มันพลิกผันได้ตลอดเวลา แม้เศรษฐาที่ทำท่าว่าจะใช่ก็อาจจะไม่ใช่พรรคการเมืองที่ร่วมกันเป็นมัดนะฮะ ก็มีอันพลัดพรากจากกันพรรคที่อยู่คนละขั้วก็อาจจะเป็นขั้วเดียวกันมันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนใกล้ที่ราหูจะย้ายนี้มันแสดงฤทธิ์เดชมีความอาเพศของอำนาจ นะฮะ ก็อย่างที่เราเห็นตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมายิ่งใกล้เดือนตุลาคม จะเกิดการพลิกผันสะเทือนเลื่อนลั่นสลายขั้วสลายสีอย่างทะลุทะลวงนะครับ กว่าจะตั้งรัฐบาลได้ก็ประมาณเดือนสิงหาคมและมีอำนาจ เต็มประมาณปลายเดือนกันยายนระหว่างทางนั้นก็ด้วยอิทธิพลของราหูทั้งในสภานอกสภาก็อาจจะมีความรุนแรงประท้วง หรือเกิดการปะทะกันของดวงดาวที่เป็นอริต่อกันทำให้บ้านเมืองไม่สงบสุขอยู่บ้างจนกระทั่งเดือนตุลาคม มีทั้ง หนักทั้งเบาเขย่าอำนาจอิทธิพลของราหูที่กำลังเคลื่อนย้าย นะครับรัฐบาลใหม่ ตั้งหลักให้มั่นคงนะครับอยู่ในทำนองคองธรรมพรรคร่วมต้องเข้มแข็งเป็นหนึ่งภายใต้ดวงอาทิตย์จากนั้น 17 ตุลาคม ปี 2566 บ้านเมืองก็จะหลุดพ้นจากดาบพระเคราะห์ นะครับทั้งปวงสงบร่มเย็นเข้าสู่ความเป็นศิวิไล ทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคมจะเดินไปด้วยกันดีรัฐบาลใหม่อำนาจใหม่ นำชัยให้ประชาชนนะฮะราหูสิ้นฤทธิ์สิ้นเดชประเทศ เจริญรุ่งเรืองต้อง สวดนพเคราะห์เป็นมิ่งขวัญให้กับประเทศชาติวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันจะทำพิธีสำคัญวันนั้นรัฐบาลใหม่รัฐมนตรีใหม่นะครับอย่าลืมมาร่วมพิธีมงคลนี้นะครับ ถ้าวิเคราะห์ตามที่อาจารย์วันชัยบอก นะครับก็สรุปคือหลังวันที่ 17 จะเกิดความมั่นคงเดือนสิงหานะก็จะเริ่มจัดตั้งรัฐบาลได้ เดือนกันยานะก็จะมีรัฐบาลใหม่นะประเทศก็จะเดินหน้าก้าวไปได้ในระหว่างนี้สิ่งที่คิดว่ามันจะเป็นไปได้จะเป็นไปได้เกิดขึ้นแน่นอน กับพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปมาก็ยกตัวอย่างอย่างวันมูฮัมหมัดนอมาทาจู่ๆก็ได้เป็นประธานรัฐสภาเฉยเลย นะครับนั่นคือสิ่งที่อาจารย์วันชัยนำเสนอในขณะที่หมอดูนะฮะต่างๆนะฮะแม่หมอนะฮะ ก็ มีการประเมินว่าประเทศนี้นะไม่มีใครสามารถที่จะเอาชนะ ดวงเมืองหรือดวงพระมหากษัตริย์ได้ ใครมาทำลายทำร้ายนะฮะก็จะมีอันเป็นไป หมอผีอย่างหมอปลายเนี่ยนะฮะก็ทำนายเหมือนกันนะบอกว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นคนสีเทาเป็นคนโน่นนี่นั่นก้าวนี้ก็มาแปลกๆ <laughs> ไม่รู้ทำนายรู้กี่ร้อยรอบไม่เคยถูกสักรอบนะแต่ก็มีคนไปสัมภาษณ์อยู่นะมันก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันตรงไหน แตกต่างคน ที่ว่า ดวงเมืองเนี่ยจะมีการ ในระหว่างนี้มันจะเป็นยังไงจะได้จะได้แล้วไม่ได้จะได้จะได้ไม่ได้ซึ่งผมเรียนมาตลอดมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะซึ่งบังเอิญผมอาจจะฟลุกก็ได้ นะครับอาจารย์วันชัยพูดถึงวันมูฮัมหมัดนอมทานะครับซึ่งเป็นประธานรัฐสภา นะจู่ๆก็ได้เป็นประธานรัฐสภาขึ้นมา แต่ผมก็กลับมองตรงข้ามกันนะเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรที่ภาคใต้นะเดี๋ยวมันอาจจะกลับตาลปัตรก็ได้นะซึ่งเราก็คอยดูกันแล้วกันนะในปลายยกอย่าไปดูแค่ตามองเห็นในระยะสั้น นะครับส่วนที่อาจารย์วันชัยประเมินว่าในเดือนตุลาคมนะจะเริ่มมีการจัดตั้งรัฐบาลได้ ขอไปฮะในเดือนสิงหาคมจะตั้งรัฐบาลได้แล้วก็จะมีรัฐบาลใหม่ในเดือนกันยายน สำหรับผมก็ดูดวงเป็นนะผมว่ายังตั้งไม่ได้ นะครับนะส่วนอาจารย์วันชัยบอกว่าต้องวันที่17ตุลาคมเป็นต้นไปเอ๊ะผมก็ดูดวงเป็นนะผมว่ายังไม่ได้ <laughs> ก็ยังไม่ได้เช่นกันต้องหลังนู่นฮะ18 19 20 21 22 23 24หลัง24หลัง24ตุลาคม เราจึงจะเห็นเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวจะเห็นที่มาที่ไป นะครับกว่าจะมีรัฐบาลใหม่นั่นนะเดือนพฤศจิกายน นะก็คงประมาณนั้นก็ก่อนปีใหม่ ถามว่าก็เห็นตรงกับอาจารย์วันชัยนะมันจะเป็นแดนศิวิไลไหมแดนศิวิไลมาแน่ มามากกว่าเดิม ไอ้ที่ว่าไม่สามัคคีไม่สามัคคีแยกกันขั้วซ้ายขวา มันจะกลับมารวมกันนะสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนมีความคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นกันมีความขัดแย้งมันจะเป็นอย่างนั้น มันจะกลับมารวมกันโดยที่ ทุกคนงงๆนะสิ่งเหล่านี้ที่ผมเรียนคืออนาคตนะ จริงหรือเปล่า ก็มาดูกัน แต่สิ่งที่เห็นวันนี้ส้มแดงที่เคยรักกัน ปานจะแหกตูดดม ตอนนี้ฟัดกันเต็มรูปแบบ นะฮะด่ากันเองเผา นะฮะโจมตีกันนะฮะไม่พอไปแย่งกันกลางสภา เพื่อที่จะให้ฝ่ายตัวเองกลับมามีอำนาจ เป็นผู้ตั้งรัฐบาลอีกครั้งโดยไม่สนมารยาททางการเมืองสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแต่ เพื่อไทยกำลังจะตั้งรัฐบาลนะต่อไปก็จะเป็นคิวของเสี่ยหนู บิ๊กป้อมและก็พลเอกประยุทธ์ แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลทำแม่นยำในยุทธศาสตร์ ยืนยันฟันธง ประเทศก็จะก้าวสู่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขและประเทศจะก้าวสู่แดนศิวิไลในรอบนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา ทรงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ